เป็นนิมิตเตือนตาสาธุการท่ามกลางงานบุญพิธีผูกสีมาเกิดชาติหน้าอย่ารู้เห็นได้เป็นใหญ่ รูปวิไรเป็นเสน่ห์ดังเลขาปิดนิมิต ลูกทิศบูรพาให้ก้าวหน้าเกียรติยศปรากฏไกลปิดนิมิต ลูกทิศอาคเนย์ให้เทวาประสิทธิ์พิสมัยปิดนิมิตทิศทักษิณศักดิชัยให้สมใจสมบัติวัฒนา ปิดนิมิตลูกทิศหรดีให้ชีวิตมั่นคณสาปิดนิมิตทิศประจิมอิงอุราปรารถนาสิ่งใด สมใจปองปิดนิมิตทิศพยับดับทุกโศกนิราช นิราชโรคนิราชภัยไล่ทั้งผองปิดนิมิตทิศอุดรก่อนประคองได้เงินทองสมหมายทั้งรายการปิดนิมิตทิศอีสานประการท้ายให้สมหมายได้สุขทุกสถาน รวมเก้าลูกสุขใสใจเบิกบานกว่าจะถึงสิ้นพระนิพพานเมื่อนั้นเทิน
อืมเราสามารถไล่ไป ในขณะที่เขากำลังปิดกันอยู่เราก็พูดไปได้เลย
อ่า อ่าเราก็พูดตามก็เดี๋ยวถ้าหากว่ามีกลุ่มคนบางๆเราก็ตามเข้าไป
อ่า
เพราะพอลุงลุงไทยเนี่ยใช่เป็นส่วนมากจะใช่ไม้ลอย เดินรอบโบสถ์ได้
ไม่ลอย อ๋อเดินตามเขาด้วย
อ่า เดินตามก็คนบอกอ่า
เออ เชียร์เขานะเชียร์บุญกันหน่อยก็ทำบุญ
อ่าเมื่อเมื่อปิดทองหนึ่งวิเศษแล้วก็มาสักตักบาตรสะเดาะเคราะห์ต่ออายุ
เออ
อ่าเรียกว่าสะเดาะเคราะห์ต่ออายุเติมบุญเสริมดวงได้สดชื่นเนี่ยเป็นเข้าตรงนี้ใช่หรอ
เออเออเออ
อ่า อ่าทีนี้ก็ทำบุญต่าง ๆ ต่อไปเลย
เออเราต้องให้ได้ทุกจุด
อ่าให้ได้ทุกจุด
อ่าจุดจุดไหนที่เขามีไว้อ่ามีตกลงนิมิตอ่าสังฆทาน
อ่าอ่า
ตักบาตรต่ออายุอะไรก็ต้องพูดให้หมดบางทีมีโลงศพด้วยนะมีโลงศพต่ออายุเนี่ยก็ต้องบอก
ถึงต้องพูดด้วยหมด เออเดี๋ยวนี้เขามีโลงศพด้วย
อ่า
อืมเดี๋ยวนี้เขามีโลงศพ
โอ้นี่เราเราก็ต้องพูดไป
อ่า
ให้ได้ทุกจุด ให้เขาเห็นความสำคัญ
อ่า
ว่าทุกจุดมันมีความหมาย
อ่า
สังฆทานนะเดี๋ยวนีออนไฟฟ้าเป็นอย่างไร สังฆทานอย่างไร
อ่าเดี๋ยวนี้เขามีแยะ
เออ
ตอนนั้นก็มี
มันอยู่ที่ถ้อยคำโมหาร
เออ มีแค่ลูกนิมิตแล้วก็ตักบาตรสะเดาะเคราะห์ต่ออายุเดี๋ยวมีมานานแล้ว
ครับครับครับ
เอองานประจำปีที่ไหนเขาก็มีสะเดาะเคราะห์ทุกแล้วผู้หญิงชอบผู้หญิงสาวๆมันชอบเด็กก็มันชอบเรื่องเคราะห์
อืม อืม
เคราะห์ร้ายอะมันทำเคราะห์ร้ายกลายเป็นเคราะห์ดีได้อะ
อืม อืมทองเคาะ
เออ
เราต้องเคาะลงสามทีเลยนะเคาะปีเคาะเดือนเคาะวัน
เออนี่นี่นี่เก็บ เออเออนี่นี่
อ่าเคาะปีจะได้เคลื่อนเคาะเดือนจะได้คลายเคาะวันจะได้หายเคาะร้ายจะกลายเป็นดีเคาะสามครั้ง แล้วก็เขียนชื่อนามสกุลไว้เดี๋ยวไปทำพิธีเผาเหมือนกับว่า
เออ เออ ชื่อนามสกุลที่อยู่หมู่ตำบลชนชั้นชาติพลังสามารถยศชาติเชื้อชนตนเขียนเองเสมือนไปเมืองนอกมีวีซ่า
อืม
ไปชาติหน้ามีอนุโมทนาบุญสวมประคองค้ำจุนอนุโมทนาบุญเหมือนวีซ่า
เนี่ย
ซาบซึ้งติดตาตรึงใจมีในความรู้สึกนึกคิดชีวิตจิตญาณกายสังขารวัตถุธาตุพระอภิธรรมปิฎกวิภังคธาตุหกว่าวิญญาณธาตุอากาศธาตุเนี่ย
อ่า
ธาตุไฟธาตุลมธาตุน้ำธาตุดิน สังคัสสะสามัคคีสงเคราะห์เข้ากันอยู่ได้ เป็นใหญ่ยืนยืนยาวทน
อ่า
แปลเป็นตัวตนบุคคลเราเขาไม่โง่ไม่เขลาปัญญาไม่เบา เพราะตัวตนเราทำบุญสร้างกุศลมาก ไม่ยากไม่ทุกข์ไม่จนทั้งเป็นบารมีอานิสงส์สิริมงคลมหาโภคทรัพย์ เหมือนดวงแก้วแวววาววับเป็นดวงตราประทับแน่นมั่นอยู่กับตัวตนแต่ละบุคคลโปรดทำบุญต่างที่ได้มากหน หลายกุศลไม่ซ้ำครั้งไม่หยุดไม่ยั้งไม่รอ ไม่รอไม่ลังบรรลุขึ้นสวรรค์สู่พระอรหันต์ขึ้นสวรรค์ถึงนิพพานบรมสุขสำราญณปัจจุบันเดี๋ยวนี้ดีนักแล
นะ นี่
เคยแบบเขามีมีเคยเคยได้ยินนะ
ผมไม่เคยได้ยินนะ แต่ลงไทยเป๊ะเลยนะ
อ่าจำได้
มีมีแบบ
อ่าคือตั้งตั้งไหนมาเนี่ยลุงไทยดันหมดแหละ
อ่าอ่า
ว่าเขาขยันไทยอยู่หน้าโบสถ์เลย
เออเออ
แต่ทีนี้มีเสียท่าที่บอกเครื่องขยายสู้เขาไม่ได้
เออเออเขาอ่ะกองหน่วยการนี่ก็จะเสียงดังที่สุด
เพราะ โอ้